เอ้าวันไทยได้หรอ
ถ่ายหยัง
ถ่ายคลิปนี่แล้ว กดถ่ายเป็น สวัสดีครับผม กี่นาที57 นาที สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับ มานี่มานี่มานี่พัฒนามานี่ นั่งลงครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC เราหน่อย <laughs> วันนี้ ว่างๆครับวันนี้ไม่ได้ไปไร่นะไม่ได้ไปสวนยาง แต่ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Songchannel ครับ truck รักสวนยางนะ วันนี้ผมได้ลวดมาประมาณ มัดใหญ่ๆครับ ลวดตัวนี้เป็นลวดขนาดประมาณหุนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยววัดมันก็มันจักบิน หนึ่งหุน ที่ขายตามร้าน อุปกรณ์ก่อสร้างครับมันจะเป็นคล้ายๆกับลวดคำว่าแขวนฝ้าเพดานนะ นี่ครับ ที่นี่ก็เห็นว่ามันเป็นลวดที่บ่ได้ใช้งานแล้วก็เลยสิ นำมาทำเป็น ลวดที่สำหรับวางถ้วยยางเนาะครับสำหรับวางถ้วยยางเนาะ สำหรับวางถ้วยยางในสวนยางครับ ต้องใส่ถุงมือก่อนครับผม <laughs> นี่ไม่ได้ไปสวนยางครับ อยู่ยังบ้านนะอยู่บ้าน ฝนตกได้รับเมื่อเช้านี่ก็เลยพอดีก็ตกเมื่อภาคกลางพอดีไม่ได้ไป ถึงมาทำ แนะนำวิธีการทำลวดวางถ้วยยางให้พี่น้อง FC ดูกันครับ ตัวค่อนข้างจะแข็งพอสมควรครับแข็งอยู่ วางถ้วยยางอย่างอยู่อย่างดีเลยครับวางถ้วยยาง แล้วต่อไปเป็นขั้นตอนวิธีการทำกันครับ ผมจะใช้ตลับเมตรวัด ลวดตรงนี้ให้ได้60 เซนติเมตร โดยประมาณนะ60 เซนเลยแหละครับ60 เซนเนาะ แล้วก็ตัด คีมตัดครับ ตัดคีมไปก่อน เอาใส่ละ ตัดแล้วหายเลย อย่างนี้ ได้ ทำไว้ใช้เองในสวนยางนี่เลยครับ ลดต้นทุนในการซื้อนะ ซื้อเขาชุดหนึ่งกับ ลวดพร้อมลวดสปริงก็ 3-4 บาทต่อชุดครับผม โอเค เลย3เส้นก่อน 2เส้น พอก่อนพอก่อน ครับตัดออกมาได้อย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวประมาณนี้ครับแล้วก็จะดัดให้มันตรงนิดสักหน่อยพอประมาณ ขอแบบ นี่เป็นแบบสำหรับ ตัดลวดตรงนี้ครับ แบบไม้เนาะ ตอกตะปูสองข้างตัดหัวตะปูออกครับ ระยะตรงนี้ประมาณเดี๋ยวผมวัดให้ดูเส้นผมจำไม่เคยได้40 เส้นครับ ระยะห่างตะปูนี่40 เซนติเมตร วิธีการทำครับผม วางลวด กับตะปูยังสีนะวางลวดลง แบ่งสองข้างให้เท่าๆกันครับ แล้วก็หมุนครับหมุนลวด หมุนลวดเกี่ยวกับตะปูนี่ครับ โอ้ ฝั่งซ้ายกันครับหมุนด้วยกันครับ หมุนไปหนึ่งรอบเลย แล้วก็ดึงออกมาจะได้เป็นแบบนี้ครับ แบบนี้นะแล้วเข้าว่าโค้ง ก็ครีมบีบสักหน่อย แล้วก็ดัดโค้งครับ งานเฮ็ดมืออาจจะว่าปานีตเหมือนงานที่ใช้เครื่องทำ <laughs> แต่ว่าเขาก็ถือว่า ทำเองใช้เอง ภูมิใจเองครับ ลดต้นทุนในการซื้อ นี่ครับ อาจจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ที่ว่างถ้วยขนาด 1,200 ซีซีกับ ขึ้นไปครับผมถึง 1,500 หรือ 2,000 ก็ได้ครับเนาะ แม่นหยิบถ้วยมาพอไปหนึ่งลูกตัวอย่าง
Too young.
พอได้ปะ เออมาหมดเลยก็ได้ โอเค
แพงเลย
มาเป็นแผง นี่ครับ แล้วก็จะวางอย่างนี้นะเวลาเราแขวนถ้วย ลวดบนถ้วยยางไอ้ต้นยางเราจะวางอย่างนี้ ก็อยู่ลักษณะนี้ครับ นี่ มานี่ครับผม นี่ ครับเนาะ ทำใช้เองในสวนครับ ทำไว้ใช้เองเนาะนี่ ตรงนี้จะเป็น เวลานั้นท่านก็เอาลวดสอด เวลาจะมัดใส่กระต้นยางนะเอาลวดสอดตรงรูนี่ครับนี่ แล้วลวดตัวนี้จะเป็นอันนี้มันแข็งเข้าใส่บ่ได้ ที่ลวดอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นไว้แล้วในคลิปก่อนที่พาพี่น้องเฮ็ดนะครับ ใช้ตัวนั้นสอดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ลากกับต้นยางเนาะ มาดูกันอีกสักอันนึงครับผม
น้อยๆมากินยาแก้ไอแล้วน้อย
ก็หมุนครับหมุนไปหนึ่งรอบเลย นี่ ฝั่งนี้ก็คือการหมุน โอ้นกเขาห้องก็อยู่นี่
นกเขาไม่ใช่นกเรา
<laughs> นกเขาไม่ใช่นกเรา ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เวลาเราแขวน ไปกับต้นยางเราก็จะวางถ้วยตรงนี้ ประมาณนี้เนาะ ทำเองใช้เองครับ แนะนำวิธีทำกันครับเป็นลวดเลื้อยใช่ครับผม ถ้าอยากไม่อยากซื้อ เราก็ไปซื้อลวดตรงนี้มาจากร้าน ขายวัสดุก่อสร้าง ลวดปลอดสนิมครับโดนฝนก็ไม่เป็นไรได้ครับนี่เพราะเป็นสนิม ไม่เป็นสนิม ใช้ดีใช้ทน ใช้วางถ้วยขนาด 1,200 มิลลิลิตร ถึง 1,500 มิลลิลิตรครับ ถ้าเป็น 2,000 อาจจะบ่ได้ครับ เพราะว่ามันแคบเนาะ นี่ถ้วย 1,000 ลิตร นี่ถ้วยลิตรครึ่ง 1,500 มิลลิลิตรครับ ลวดมันแข็งมันก็ดัดยากในจักหน่อย แต่ว่าเวลาเข้าไปแขวนกับต้นยางแล้วมันก็ดีครับ มันบ่อ่อนเวลาน้ำหนักถ้วยยางมันหลายมันก็สิบ่ย้อนลงเนาะ ถ้วยยางไม่ตกแน่นอน วางกับแบบจังสีเลยครับผม แล้วก็ใช้มือกดไว้ครับ มือแล้วก็หมุนไป หมุนลวดไปเลย ที่ทำเพียงก็ว่า <laughs> อึ๊ส นี่ หมุนออก ให้ได้หนึ่งรอบครับ จะได้ประมาณนี้ครับ นี่เนาะ แล้วก็ดึงออกมา ให้ลวดบีบเข้าหน่อย แล้วก็ดัดโค้งครับ โค้งเป็นรูปถ้วยเนาะ รูปก้นถ้วยเนาะ ทำเองง่ายๆครับผม ทำเองใช้เองได้ แต่ว่าถ้า ไม่อยากทำเองก็ซื้อแล้วครับผม มีต้นทุนก็ซื้อ ถ้าไม่อยากซื้อเราก็ซื้อมาทำเอง เอาซื้อคือเก่า <laughs> แนวไหนวะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ในเวลาพอสมควรแล้วครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับสำหรับทุกๆการรับชมครับที่แวะเข้ามารับชมคลิปถึงตอนนี้นะครับและวิธีดัดลวด เหลือใช้ให้เป็น ลวดวางถ้วย รองถ้วยน้ำยางครับถ้วยรองน้ำยางเนาะสำหรับคลิปนี้ได้เวลา ลาไปแล้วครับในช่วยกันกดไลค์กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Songchannel ครับผม อันนี้วันนี้ <laughs> มา สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องแล้วครับ พอกันน้องเมงกับเจเดลาพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> อย่าเพิ่ง ต่ออีกสัก20วิก่อน
คือโกงกันแท้นะว่าหันเลย